สวัสดีกับท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ผมจิมมี่ออนเซลขายทุกอย่างที่ขวางหน้านะฮะ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมอยู่ที่อำเภอทับทันจังหวัดอุทัยธานีนะฮะเป็นที่ดินมีเนื้อที่ เยอะมากๆพอสมควรนะครับแต่ผมจะพาท่านผู้ชมนะฮะไปดูที่ดินกันก่อนเลยนะครับ จากภาพมุมสูงแล้วก็มา พูดคุยเรื่องรายละเอียดของพื้นที่ตรงนี้นะครับ ผมไปดูกัน สำหรับพื้นที่ตรงนี้นะครับที่ดินติดถนนนะฮะอยู่ที่ประมาณ500 เมตรนะครับ500 เมตรได้นะครับผมมันจะมีช่วงที่ติดกับ ถนนเนี่ยฮะมันจะมีฟากฝั่งอีกฝั่งหนึ่งนะครับที่มันมีเนื้อที่อยู่ประมาณสัก6 ไร่นะครับผม ที่ดินแปลงนี้นะครับมีเนื้อที่อยู่ประมาณ100 กว่าไร่นะครับในใบเอกสารสิทธิ์นะครับผมเอกสารสิทธิ์เป็นนส4จนะครับผมเป็นโฉนดคุดแดงนะฮะคืออย่างจะบอกกับท่านผู้ชมอย่างนี้นะครับในเนื้อที่ตรงนี้ ผมลองวัดดูนะครับแล้วมัน มีความที่ ไม่น่าจะถึงนะครับไม่น่าจะถึง100 กว่าไร่นะแต่ในเอกสารสิทธิ์นะครับ มีจำนวน100 กว่าไร่นะครับผมต้องบอกกับท่านผู้ชมอย่างนี้นะครับที่ดินแปลงนี้นะครับเป็นที่ดินทำเกี่ยวกับนาข้าวนะครับผมมีพื้นที่ที่เหมาะสมแก่การปลูกข้าว น่าจะไม่ได้ทั้งปีหรือยังไงนี่แหละครับผมเนี่ยถ้าจำไม่ถ้า ให้ผม ประเมินนะครับจากภาพโดยรวมนะครับผมอาจจะทำนาได้เป็นบางช่วงนะครับกับพื้นที่ตรงนี้นะครับแล้วก็มีวิวเขาหลวงนะครับผมตามที่ผมถ่ายท่านผู้ชมได้ดูนะฮะ พื้นที่ตรงนี้นะครับผม ขายในราคาไร่ละ 120,000 บาทนะฮะจำนวนเนื้อที่ ของตัวเอกสารนะครับ100 กว่าไร่แต่ผมลองวัดจริงๆแล้วอ่ะมันไม่ถึงนะครับผมต้องบอกกับท่านผู้ชมแบบนี้นะฮะคือลองวัดแล้วมันก็ได้ประมาณสัก67ถึง70กว่าไร่เองนะครับผมหายไปเยอะเหมือนกันนะครับกับพื้นที่ตรงนี้นะฮะใครที่สนใจกับพื้นที่ตรงนี้นะครับสามารถที่จะขอ location นะครับมาดูพื้นที่ตรงนี้ได้นะครับผม ใครที่อยากต้องการนะครับซื้อไว้ทำเกี่ยวกับเกษตรกรรมนะครับเกี่ยวกับนาข้าวอะไรอย่างนี้หรือว่าซื้อไว้ เก็งกำไรก็ได้เช่นกันนะครับผม เนื้อที่ตรงนี้เราจะต้องมา รางวัดกันว่าพื้นที่มันจริงๆแล้วมันได้เท่าไหร่แล้วก็ตัวที่ดินเองมันมีหลายแปลงนะครับผมก็ลองรางวัดให้คร่าวๆกับท่านผู้ชมดู ว่ามันไม่ถึงนะครับมันไม่ถึง100 กว่าไร่นะครับแต่เอกสารสิทธิ์มันอ้างว่าเนื้อที่จริงๆของเขาอ่ะมันถึง100 กว่าไร่นะครับผมก็ตามที่ผม บอกกับท่านผู้ชมนะครับผม เพื่อให้ท่านผู้ชมได้ตัดสินใจนะครับมาดูพื้นที่ตรงนี้ถ้าชอบตรงนี้แปลงนี้ก็สามารถที่จะพูดคุยในเรื่องของตัวรังวัดที่ดินหรือว่าตัว แปลงที่ดินนะครับว่าถ้ารังวัดไปแล้วถ้ามันไม่ถึงแล้วก็มาเสนอราคากันอะไรยังไงนะครับ สำหรับใครที่สนใจยังไงก็สามารถติดต่อสอบถามกันได้นะครับที่เบอร์โทร 0848228137 หรือ add ไลน์กันเข้ามาได้นะครับผมสำหรับพื้นที่ตรงนี้นะครับอยู่ที่ตำบลทับทันอำเภอ ไม่ใช่ตำบลทับทัน อยู่ที่อำเภอทับทันจังหวัดอุทัยธานีนะครับผม ส่วนเรื่องรายละเอียดก็ถ้าพูด ตกบกพร่องตรงไหนก็ขออภัยกับท่านผู้ชมนะครับผม ส่วนในเรื่องของราคานะผมก็บอกกับท่านผู้ชมแล้วนะครับผมก็มีราคา ในราคา 120,000 บาทนะครับ ก็ต้องขออภัยกับท่านผู้ชมด้วยนะครับพอดีว่า มีอาการไอนะครับเจ็บคอด้วยแล้วก็ พูดไม่ค่อยถูกสักเท่าไหร่นะครับเวลาจะพูดมันจะมีอาการไอนะครับต้องขออภัยครับท่านผู้ชมนะครับผม และพื้นที่ตรงนี้นะครับ ตามภาพมุมสูงนะครับผมจะสลับกับภาพมุมสูงให้ท่านผู้ชมได้ดูนะฮะก็จะเป็นพื้นที่ ทำนาสัดส่วนใหญ่กับพื้นที่ตรงนี้นะฮะใครได้ซื้อไปแล้วนะครับผม อยากจะมาทำธุรกิจกับธุรกรรมกับพื้นที่ตรงนี้นะครับก็ลองมาพูดคุยกันนะฮะ น้ำไฟฟ้าประปานะครับน้ำไฟฟ้าประปา จากที่ พื้นที่เนี่ยไม่ถึงนะครับไม่ถึงตัวพื้นที่ ไม่ถึงตัวแปลงไม่ใช่ไม่ครอบคลุมตัวแปลงจากหน้าถนน ไม่ครอบคลุมตัวแปลงจากหน้าถนนนะครับผมแต่จะมีจุดหนึ่งที่ยังมี ไฟฟ้ายังมาถึง ข้างๆตัวแปลงนะครับข้างๆตัวแปลงที่ผมถ่ายท่านผู้ชมดูอยู่นี้นะครับผมก็ถือว่า ใช้ได้เหมือนกันโอเคนะครับผมสำหรับใครที่ มีความต้องการที่จะใช้ไฟฟ้านะครับ หรือน้ำประปานะครับน้ำประปานี่ผมไม่แน่ใจว่ามันถึงหรือเปล่าเราจะต้องมา ลองดูกัน ตัวของพื้นที่ว่ามันมี น้ำประปาหรือเปล่านะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับฝากกันด้วยนะครับในเนื้อที่100 กว่าไร่นะครับแต่ในความเป็นจริงที่ผมลองล้างวัดดูแล้วมันไม่ถึงนะครับ ต้องลองให้ท่านผู้ชมมาตัดสินใจเองว่า พื้นที่ตรงนี้มันเหมาะแก่ท่านผู้ชมหรือเปล่า แล้วลองรังวัดดูว่ามันสมเหตุสมควรไหมว่าราคานี้อะไรยังไงก็ว่ากันไปนะครับผม สำหรับคลิปนี้ฝาก ท่านผู้ชมไว้ด้วยนะครับกับพื้นที่แบบนี้นะครับผมพื้นที่นาอะไรแบบนี้นะใครที่สนใจนะครับผมมาพูดคุยหรือคอมเมนต์ใต้ด้านล่างของวิดีโอได้นะครับ ร้อนพอสมควรนะครับผมกับพื้นที่ตรงนี้นะฮะ เอาละครับ ใครที่ ได้ซื้อที่ดินกับผมนะครับผมก็ตามแคมเปญนะครับซื้อที่ดินผมได้บุญไปด้วยนะครับหัก 3% นะครับในการ ไม่ใช่ส่วน 3% ที่ผมจะได้ก็คือ หักเป็นส่วนหนึ่งในการบริจาคกับ โรงพยาบาลณที่ที่นั้นณที่อำเภอนั้นของที่ผมมารีวิวให้นะครับ ไป ให้กับทางโรงพยาบาลนะครับ จะใส่ชื่อผู้ซื้อและผู้ขายนะครับ ในการ ไป บริจาคนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ฝาก ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาเพียงเท่านี้สวัสดีครับ